จุดเริ่มต้นของ K-OTIC สำหรับโทโมะนะครับก็น่าจะเป็นตอนโทโมะอายุประมาณ 17 หรือ 18 นี่แหละครับตอนนั้นพอดีมี ป๊อปปี้เนี่ยแหละครับป๊อปปี้โทรมาบอกโทโมะว่าเฮ้ยสนใจมา casting หรือว่า audition ที่ RS หรือเปล่าตอนนี้มีค่ายใหม่กำลังจะออกมาเป็นคามิกาเซ่ผมก็แบบ เป็นนักร้องเป็นศิลปิน จะได้เหรอโทโมะก็แบบ ก็งงกับตัวเองว่าแบบเฮ้ยตัวเองจะไหวหรือเปล่าแต่ที่จริงตอนนั้นก็มีความรักในด้านดนตรีอยู่แล้วครับผมแล้วก็ มีความรักในการเต้นนะผมโทโมะก็เลยแบบ ไหนๆก็มีโอกาสแล้วก็ลองให้มันเต็มที่ครับผมโทโมะก็ไปลอง casting ดูแล้วก็ ให้โชว์ร้องให้โชว์เต้นโทโมะก็ทำเต็มที่อย่างที่โทโมะฝึกไว้ครับผมแล้วก็ได้มาเป็นหนึ่งในคามิกาเซ่แล้วก็ได้เป็นหนึ่งใน K-OTIC ครับผมตอนนั้นก็ที่จริงดีใจมากเลยนะครับเพราะว่าช่วงแรกๆตอนที่โทโมะมาประเทศไทยเนี่ยก็ มีพวก แมวมองเขาแบบเรียกไปถ่ายโฆษณานู่นนี่นั่นโทโมะก็ไปถ่ายไป casting ดูอะไรเงี้ยแต่ก็ ยังไม่เคยได้งานเลยครับแต่พอมีป๊อปปี้ชวนมาเป็น K-OTIC โทโมะก็แบบเฮ้ยเป็นนักร้องมันยิ่งใหญ่นะเนี่ยโทโมะก็แบบตื่นเต้นมากครับผมแล้วพอได้รู้ผลว่าได้เป็นหนึ่งใน K-OTIC โทโมะก็ดีใจมากก็โทรบอกคุณแม่คนแรกเลยครับแล้วก็โทรบอกทุกคนในครอบครัวเลยว่าแบบได้เป็นหนึ่งใน K-OTIC แล้วแล้วก็คือตอนนั้นก็ตื่นเต้นมากจนแบบไม่รู้จะพูดอะไรอะครับก็รู้สึกดีใจมากครับผม
ยังจำฝันเหล่านั้นได้ไหม เรื่องที่เธอชอบเล่าให้